แขนนี่ก็เหมือนกันนะ
โขกเพชรแอวเพชรใส่น้องทาทุกคืน
ใจเยอะ
ใส่เยอะแล้วเปิ้นบ่เห็นเป็นหยัง
ก็มันเยอะอะ
มื้อนี้นะ
มันหายไปแล้วมันนี่บ่เป็นอย่างเล่า
แต่ก่อนเพิ่นใส่น้อยเดียวก็แพ้
แต่ก่อนน้อยเดียวแพ้ขนักเลยกระทุ่งขนาดนักเลย
มื้อนี้เพ
มันนี่บ่เป็นอย่างเล่าทั้งหมดนะ
ทาทีหนึ่งนะ อู้ตามตรงถ้าทาแท้ๆนะลูกก็แม่นะ2 วันหมดหลอดความเยอะบ่เยอะอะ
มัดตัวนี่เล่าปวดตรงตามมัดคอแขนคอ
เออโห
อย่าว่าขาย
ขาคอหูตา
ได้กำไรนะบ่แม่นดอกแม่ก็ลูกบรรเลง
เขาว่าละเลงทั้งตัวนะฮะน่ะ
แล้วแต่ใครอยากซื้อก็ซื้อ เอาแท้
แต่บ่มีอาการกระทุ่งเลยครับมื้อเนี้ย
บ่เป็นหยังสักอย่างหายหมด
บ่เป็นหยัง มิแต่ว่าถ้าเปิดพัดลมก็อย่าเย็นจักหน่อยนะ
เด็ดเลย
พ่อแม่เป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วเลี้ยงหงเลี้ยงอะ
อืม เออ
ถ้าลูกแท้บ่หนาว
เนี่ย
แม
ลูกอะ
ยังไม่หายนะ
่ <laughs> ใหม่ๆหั่นกระวนกระวายหมด
วายหนูขวางนี่มุ่งคุณ
สั่นขวากะขวาเป็นอย่างนะ
โอ้ โห
ถ้าเป็นยากินเนี่ยขวาจังเลยละอันนี้พ่อเป็นยาทาบ่ค่อยเท่าใดแต่ก็ขวา
อืม
โอ้ยตายแล้วอีน้อยดึงขาแม่ที่
ลูกอะอยากรับ
ผ มจะจำไว้เลยต่อไปเนี่ยว่า3
จ้ะ
วันนั่นน่ะผมจะต้องติดเติมดูแลเขา
ต้องไรบอกไว้
เพราะว่าน้องกว่าเขากระทุ่งบางคนถ้าเขาบ่แพ้ก็บ่เป็นหยัง
นี่แม่เปิด
เออ
ตาน้องแฟนแม่นี่
กับป๋าแล้วนะ
เออ
กับป๋าเจ้า
ใคร ท้าใหม่ๆบ่เสีย เอ๊ะหาว่าโอ้แขนข้ามันอ้าบ่ออกดอกเนาะบ่นี่อาออกไปตัดไม้มาแต่ว่าสองคนผัวเมียแล้วเปิดเล็บไม่เห็นจะจม
ตาน้องก็เป็นแขนเหมือนกัน
เป็นแขนเขาเหลือเส้นเอ็นเส้นเดียว
แขนเดียวเส้นเดียวไปพุ่นนะ
เออ
เพราะว่าเขาไปพา
ไปอย่างก็ท้องแสนขันพุ่นนะ
ไปท้องแสนขันไปบีบไปนวดกันไอ้หมออาดนะเขาเป็นหมอทานน้องนี่
เออ อืม
เขาก็หามน้องไปกับซีแล้วนี่ เขาว่าของน้องนี่บีบบ่ได้แล้วเส้นเอ็นฝอยมันแตกหมดแล้วหลังนี่นะบีบบ่ได้หื้นยา
อืม เออเออ บ่ยากเลย
น้ำมัน หื้อยาน้ำมันมาทาเขาก็บ่ทำอย่างเลยนะ
อืม
น้องก็เสียเฮาก็บ่ได้ลบหลู่ดอกว่าเฮาก็เสียเฮาก็มานอนอยู่บ้าน กะเขาก็เฮือทะเลิด มาคิดอยู่ในใจถ้าเฮือกูทะเลิดกูก็ต้องทะเลิดตลอดชีวิต เส้นเอ็นต่อไปก็อย่ายึดหมด
น้อง ถามแต่น้องใจได้กี่วันที่น้องขยิบขยับตัวเดินได้แท่งขา
ขึ้นหลอดที่3
รอดที่สามปั๊บ
หลอดที่3ใส่ได้ไปแค่วันหรือ2 วันแค่นั้นพ่อน้องบ่ได้ใส่เยอะ
น้องมั่นใจยืนได้เลย
โอ้ยน้องถามแม่นะน้องออกมาจากในมุ้งหันน้อง
เออ
อีแล้ว โก่งโค้งก้นขึ้นก่อน น้องว่าหลังมันบ่ปวดมันก็มันบ่คัดกันเนี่ยน้องก็ทำอีก็ยหูมันก็ร่างกายเฮาเคยเป็นนะทุกที่จะทำซีบ่ได้ละหลังนี่นะแล้วก็
<laughs> เออ เออ อืม
อย่านอนได้แค่ท่าเดียว
บ่ฮู้ตัว
นอนท่าเดียว
บ่ฮู้ตัว น้องอย่านอนได้ท่าเดียวถามแม่น้องน้องอย่าได้ตะแคงได้ข้างนี้เพราะข้าง
ก็
อืม
นี้มันเจ็บมันก็
อยู่กับลูกทุกวันก็ยังบ่ฮู้ว่าลูกอย่าเดินได้
อ่า โอ
แล้วก็นอนสิน้องอ้ย่านอนบ่ได้แต่ก่อนเนี้ยนอนห้างก็นอนบ่ได้อย่าต้องเอาที่นอนมานอน
ธรรมดาแจ้งมาก็ลูกมาก็อย่าไปคุยละแข่งมันไว้ก่อนนี่กันเลย
อืม
เพราะว่า
ดูที่นี่หันมันอ้าวอย่างมันดังเขาเลาะเขาเลย
พอลุกได้ปุ๊บใจน้องนี่ปึ๊ดขึ้นมาเลยเนาะ
โอ้โห โอ้โหเทวดาเจ้าขาแล้ว
ลูกมาเขาเลาะเขาเละเขาเลาะเขาเละเอาอีน้อยมึงเป็นหยัง
เออ
มึงไปไหนก็เราอยู่หลุมอะ
อ่า
แม่เอิญ
กับนักโลกเขาเละเขาโลกเขาเละกันนึกว่าลูกล่มอีกอะ
รอดที่สาม
รอบที่สอง
หนึ่งสองหลอด <laughs> แต่ยังบ่ฮู้เรื่อง
ยังบ่ฮู้
โอ้โห
แต่หลอดที่สองท่านยอมรับเลยหยุด
เออ
แม่ พอเถอะ
อืม
มันปวดมันก่อปวดข้างที่เฮาอักเสบเฮาเคยเป็นมาแต่ไหนข้างซ้ายเนี่ย
เออ
แต่ว่าข้างนี้มันปวดเหลือเกิน มันปวดกว่าทุกทีปวดปวดนิ้วตมนิ้วตีนสองข้างนี่นะเอ้าอีหยังมันห่อนบุบบับบุบบับไข่พริกเดอีหยังเดโอ้ยตัวนี้เจ็บปวดโอ้
เออ <laughs> ตุบๆเลย เออ
อะไรเนาะ
กวางคิ้ว
บอกมันเล่า
โอ้ ลงมาเพ่ ปลายมุ้ง
ท้าหลังหลายๆมึงบ่ต้องมาสดายดอกยาเอ๊ะท้าหลายๆบอกอีเล่า
เออ
ฮะนี่ เอ๊
ก็เลยทามันเลยหนอนนะ
โก่งโค้งขึ้นปุ๊บ ตั้งเข่าเลยนะใหม่ๆอ่ะ
คนไอ้รอบนี้ก็คนนะ
สี่ขาสี่ขาอยู่ไหนอยู่พี่ลากมาพี่สี่ขา ลองจับสี่ขาที่ยืนทรงตัวได้แล้ววะ
เออ
แต่ว่าเขายังบ่เดินนะยังบ่ก้าวสักก้าว พอยืนทรงตัวได้ปุ๊บ เอาสี่ขามาตั้งปั๊บ จับ มือข้างแรกอะ ลองก้าวไปซิว่ามึงอย่าคัดก่อมึงอย่าปวดมันทุกทีก่อทุกทีมีสี่ขามาก่อนแล้วนะมาต้องมือแล้ว
อืม
ใส่บ่ได้ไปบ่ได้แค่เดินนี่ก็ให้แล้วเดินก้าวแรกนี่ให้
อืม อืม
มันให้เพราะหยังมันเจ็บ มันคัดมันเป็นตะคริวมันไปต่อบ่ได้
อืม
มันจะต้องนั่งลงถลัดไป ห้องน้ำหั่นกะใส่เกาะ เกาะอ่างในห้องน้ำหั่นนะขึ้น เข้าห้องน้ำ
น้อขาบ่ใหญ่เลยขาตัวโยงขาตัวแข็งเนี่ย
แม่ ดีใจนะไอ้น้องเดินได้แล้ว
แม่น้องเดินได้แล้วห้องมาจากบนผู้หนาแม่อยู่ลุม
ตกใจมัดก็นึกว่าลูกเป็นหยัง
แม่ตกกระใจว่าลูกเป็นหยัง
เอ้ยอะ
ห้องบอกแม่
ว่าน้องเดินได้
บอกแม่ดีใจ
เดินอันนี้ก่อนสัก
แม่น้องเดินได้แล้วอี
2-3 วันนะสี่ขานะพุ่นลงไปห้องน้ำเองพุ่นไปแล้วเนี่ยอาบน้ำอาบน้ำพอได้บทถึงอาทิตย์ วางสี่ขาลง
อืม
เอาละ
ลองไปแต่ตัว
วันนี้ร้องกันเนาะ
เออ
จะไปได้ก่อ ถ้าไปบ่ได้กะใส่สี่ขาไปก่อนเนาะปลอบใจตัวเองนะ
เออ
ทิ้งสี่ขาไว้ตรงนี้เตียงที่ตัวเองเคยนอนนี่
อืม
ลองเดิน2-3 ก้าว เอ๊ขากูมันยังบ่เคยเดิน บ่เสี่ยงรอเกาะหาวนี่ไปก่อนเกาะไม้บ้านนี่ก่อนเกาะเกาะเกาะไป พอเกาะหันได้2-3 วันปุ๊บจากที่บ่เคยนั่งกินข้าวโต๊ะอาหารโต๊ะบ้านนี่นะบ่เคยนั่งกินเลยเนี่ยต้องมานั่งกินเป็นเรียบนี่ตลอดเพราะเดินบ่ได้เนาะ
อืม อืม
เพราะลูกบ่ได้บ่สามารถจะไปนั่งกินท่านได้นั่งได้ก็นั่งบ่ได้เพราะเจ็บก้นนี่เป็นตะคริวตุกน้องนี่ขึ้นบ่ได้แม่ต้องหาเศร้าหาท้อนมาให้กินตรงนี้
อืม อืม
พอได้อีก3 วันหลัง ไปละ วันนี้กูจะไป ไปละ ลอง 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 ฮะนี่วางสี่ขาเลย เดินตั๋วเปล่าทีเนี้ย ลิ่ว ลิ่ว ลิ่ว
ไปกิ๋นข้าวโต๊ะก็เข้า
ไปกิ๋นข้าวโต๊ะ แล้วกะขากลับกะเดินตั๋วเปล่ามา แต่ว่าไปห้องน้ำบ้านเฮามันเป๋นเรียบ ก็ยังใส่ไปอยู่ นับแต่วันหั้นมา จ๋นเถิงบึดนี้ขึ้นรอตี้ 3 หั้น เดินตั๋วเปล่าหมดบึดนี้ จ๋นบ่เอาไม้สี่ขาแล้ว ไม้สี่ขาเอาไปเก็บไว้แล้วพุ้น
รวมระยะเวลาแล้วตั้งแต่ป่วยนอนติดเตียงมาเนี่ย จะเถิงบึดเนี่ย กี่เดือนไป
เดินได้ยัง
ธันวา
ถึงเดือนเนี่ย มีนา
มกรา กุมภา มีนา 4 เดือนบ่
จ้ะ
4 เดือนเต็ม
4 เดือน แต่ว่ามาเจอสยามไพพัฒน์เนี่ย วันตี้ 20 กุมภา
20 กุมภา
จ้ะ น้องเป๋นคนซื้อ 20 กุมภา มาละ 20 กุมภาซื้อ
ซื้อครั้งแรกครั้งเสียดายตังค์ก่อ
ซื้อครั้งแรกอะ
50 50
50 50 แต่ว่าเฮามั่นใจ๋ว่านึ่ง ซื้อของทุกอย่าง เห็นลุงเขาแนะนำว่าต้องมั่นใจ๋ ต้องมีจิตใจ๋เปิด เฮาก็ว่า ก่อนเฮาจะใซ้ เฮาก็สาธุ ขอหื้อหายเด้อ แล้วก็ลุงหื้อกำบูชามา เฮาก็เป๋นคนอ่าน แม่ก็เป๋นคนอู้เติมถูกแด่บ่ถูกแด่
สาธุ สาธุ
สาธุ ก็แม่ก็ลงมา บางทีก็เฮาไปบนบ้านอี้แม่ทอน เฮาก็อ่าน แต่เฮาอ่านคนเดียวเฮานะ แต่เฮาออกเสียงเอาก๊อบ อ่านคนเดียวเฮาอ่านถูกแด่บ่ถูกแด่ใหม่ๆ อะบ่ กะจ๋นนี่หรอ หายมานี่หรอ เดินจ๋นบ่ได้ใซ้สี่ขาแล้ว บึดเนี่ย แต่ก็ยังบ่แข็งแรงแท้ แต่ก็ยังไปดีละ บึดนี่นะ ดีหลายแล้ว
สร้างชีวิตใหม่เนาะ
จ้า
บอกกับคนทั่วไปได้ว่า ใผมีอาก๋านจะน้องเนี่ย
ใผมีอาก๋านอย่างน้องนี่เด้อ นี่ป่วยติดเตียงมาต้อง 4-5 เดือนนี่ ก็หื้อลองใซ้ดูนะ จากน้องตี้บ่มีก๋ำลังใจ๋ หมดก๋ำลังใจ๋แล้วกะ ต๋อนนี้เกิดเป๋นคนใหม่แล้ว หน้าต๋าสดใสอิ่มเป่งทั้งแม่ทั้งลูกแล้วบึดเนี่ย
หัวตี้เคย
หัวตี้บ่มีผมกะ บึดนี้ผมขึ้นยาวแล้ว ยาวต้องหลายเซนแล้วนี่ ยาวกว่าเกินก๋ำหนดหมอบอก
มาวันแรกยังบ่มีผมเลย
มาข้างนี้บ่มีเลย นี่เขาว่าเซลล์ต๋ายแล้วข้างนี้นะ
แล้วฮอยตี้
ฮอยตี้ผ่านี่ก็แห้งหมดแล้ว
ปิดหมดเลยบ่
ปิดหมดแล้ว ยาวแล้ว บ่เจ็บแล้ว ทุกทียังเจ็บแดงก่ำอยู่ก่อน มาใหม่ๆ อะ
อ้าว ขอบคุณน้องปิยมาศ คำมูลนะ วันนี้ได้อู้ประวัติ เพราะว่าบ่เกยอู้ละเอียดจะอี้
นี่แหละ
ลุงได้ข่าวมาว่าการรักษาตัวของน้องครั้งนี้เนี่ย ไม่ธรรมดา ข่าวว่าขายไร่ขายนามารักษา
แม่นจ้า ขายนาหนึ่งแป๋ง 4 ไร่ มาฮักษาน้องเนี่ย
เท่าไหร่
ขายหื้อน้า น้าโดยตรงเนี่ย น้องชายของแม่โดยตรง 180,000
180,000
จ้า ใช้หนี้ใช้สินที่ยืมของเขาไปไหมอ๋อ ก่อนหน้าหั้นไหมอ๋อ แล้วก็อยู่โรงพยาบาล 2-3 เดือน แล้วก็ไปนอนข้างก่อนหั้นไหมอ๋อ
หมด
โอ้ย ก็ก่อนป่วยไป 9 เดือน หมด
เรียบร้อย
ค่าแพมเพิร์ส
เรียบร้อย
3 วัน 2 วัน 500 2 วัน 500 30 แผ่นนะ มันจะไปไหนอ๋อ ถาม อย่ามาซื้อ 10 แผ่นของเขาบ่ได้หนาน้อยๆ หั้นนะ
180,000 หมดเลย
หมด บ่มีเหลือ
แต่ก็ยังดีที่เหลือชีวิตไว้
เออ ก็ยังดี ยังโชคดี
แต่ยังเดินบ่ได้บ่
ยังเดินบ่ได้
มาเดินได้เพราะ
สยามไพพัฒน์นี่ละ
เออ
ใครอยากลองอยากฮู้มาถามน้องนี้
เออ
แถวคนหมู่บ้านหมู่ 5 นี่ เขาเห็นหมดแล้วว่าน้องเดินบ่ได้ อาการบ่ดีขึ้น
โอเค
แล้วก็มื้อนี้สบายมาก โอเค เนี่ย เดินแทดแทดแทดไปตลาดได้หมดแล้ว
ได้แล้ว
เซเว่นก็เข้าได้แล้ว ตลาดนัดก็ไปได้แล้ว
เอา ลองเล่าเรื่องแม่